เนาะ
สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ วันนี้บุกบ้าน กัลยามาดามแก้วนะคะ หันหน้ามาเนี่ย คุณอ่ะโอ้ยชมบ้าน
ดู
มาดามแก้วนะคะ มากับกุ้งเต้นยูเคเมียฝรั่งยูเคนะคะ
เจ๊สวัสดีค่ะทุกคน
เว้ยน้ำผลไม้นะคะน่ะ
น้ำผลไม้น้ำผลไม้จ้า
น้ำสตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่แซ่บ
ไปนำเที่ยว วันนี้เรามาชมทุ่งนะคะ
เดินไปเรื่อยๆค่ะ
เดินไปเรื่อย
พี่กุ้งเต้นมาด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศ summer ประเทศอังกฤษนะคะ มันก็สิประมาณนี้ เปิดทุ่งนาค่ะมี
ดูแอปเปิลตัวนี้อ่ะมันเป็นแอปเปิลอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ย พูดเรื่องจริงนะเนี่ยแอปเปิลที่ไหนล่ะแพร
เอาไปแพรใช่ไหม
บักซีดาบ้านใครด้วยน่ะ
จ้า มันแพรมาแอปเปิลที่ไหนล่ะ
โอ้
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้เลยเนาะแพร
แต่มันยังไม่สุก
ไม่สุกอะไรกินได้แพร
เหมือนแอปเปิ้ลเลย
แพรที่ไหนเขาให้มันสุก มันก็ลูกเขียวอย่างนี้ตัวแพร
เอาเหรอ
คุณน่ะ
เอาพี่แก้วเขาเข้าใจ
เฮ้ยมันเป็นขนนะพี่โก้มันเป็นขน เจ้ามังดูเอาน้ำมันแพ้ธรรมดาดิเนี่ย คุณน่ะขนคุณน่ะ ไปดูสิ
เอาคือเป็นขน
มันตัว
ก็นั่นแหละมันคนละลูกหรือเปล่า
มันแปลกๆเนาะ
โอ้ยแพร
แล้วมันเป็นขนปะ
เออแพรนี่แหละเออแพร กินได้
อ๋อ แต่แซ่บอยู่
หวานด้วยขอบปั๊บ
มันมา
เดี๋ยวไป
ขอบ
เดี๋ยวค่อยไปสวนผักออกไป
ไปสวนผักด้วยนะ ถ้าดามแก้วแล้วอย่าสวยตลอด
วางเดียวนี่นะขาดำหมดเลยนะจะบอกให้ เดี๋ยวจะดำข้างเดียว
หนูจะดำไหมเนี่ยแขนหนูเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอก
ควร
ก็ไม่บอกว่าจะพามาเดินตากแดดเนาะ
ผู้ดำเหรอพี่อยากให้ดำดำบอพี่อยากจะให้ตัวกระของนี่ดำเมี่ยมเล่น
หนูว่ากลัวดำตัวหนูดำแล้วหนูแสบด้วยล่ะ มา กุ้งเต้นยูเคแล้วมักแดดนะคะหญิงนุชบ่มักแดดนะคะย่านดำ
ลูกหลานที่ดำ มักแดด ผู้ชายฝรั่งมักแดด
อันหญิงนุชอันเป็นสไตล์คนไทยนะคะ
พี่กุ้งสไตล์
<laughs> ฝอสายฝอพี่กุ้งอ่ะ
โฟสายโฟ อยากให้ดำดำ
อันหลังคาสีดำของใครน่ะ
นี่
เพราะเราหมดนั่นแหละ
เอาเหรอ
บ้านเราหมดก็อยู่เราอยู่บริเวณบ้านอยู่
เอาเหรอ อ๋อที่เราเดินมาตะกี้เนาะ
เอานี่ไงเนี่ย
อ่ะพี่กุ้งเอ้ยพระกายพระผู้บามานั่งอยู่บ่เอาให้มันคือเด็กๆขนาดโต๊ะเขานะ
โอ้ย เอามันตรงนี้แล้ว
<laughs> เอามาตรงนี้มาสั่น
เอาอะไรน่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันตรงนั้นโรแมนติก
อันนี้ที่นี่เขา
คอไก่
อันนี้
ข้อไก่สิ
เมื่อก่อนเขาให้นี้เขาให้แพะเหรอ
แพะอ๋อ
แพะอยู่
เลี้ยงแพะเอาแล้วแพะไปไหนอะตอนนี้
เขาเอาออกไงหญ้ามันตายหมด
มันห่อนปะ
อากาศมันร้อนมันไม่มีหญ้าให้
ไม่เอาหญ้าไม่ให้มันกินเหรอ
เขาเอาออกไปแล้วเขาออกไปไว้ที่ไหนที่มันโล่ง
กว้างเนาะ กว้างกว้าง
ๆที่นี่นะถ้าพระอาทิตย์ตรงเนี้ยสวยมาก
พระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็มาข้างหลังโอ้นี่อากาศดีนะตรงนี้
แล้วเข้ามาซื้อที่เดิม
อ๋อ
ที่อื่นแค่หมดแล้วหญ้าที่นี่
เอามี
พี่กุ้งตรงนั้นน่ะ
เออตรงนี้สวยอะถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปตรงนี้
เอาวางก่อน
วันนี้ถ้าเวลาเขาจัดงานเสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะเป็น
เราถ่ายได้หรือเปล่า
กาแฟถ่ายได้ อันนี้ร้านกาแฟ แล้วก็จะมีบาร์ที่นี่อีกบาร์เมื่อกี้บาร์ข้างนอกอีกอันนึง
อ๋อ เขาปิด
ฮัลโหล How are you? อันนี้ก็เป็นบาร์
อ๋อ
บาร์อีกบาร์หรือบาร์นอก
จัดสวยๆหรูหราเนาะ
อืม
อ๋อนี่ก็ร้านอาหารอันนี้ก็เป็นที่สถานที่จัดงานเหรอ
ใช่อันนี้กาแฟอันนี้เขาดื่มกาแฟไง
เล็กๆใช่ไหม อ๋อ
แล้วเขาก็ไปจัดงานฝั่งนู้นแล้วก็เดินกลับมาฝั่งนี้ก็ กาแฟเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น เขาจัดโต๊ะ
มีหมูไหม
มี
อันนี้ต้นลูกฟิกนะคะต้นฟิกต้นหมากอันหมากเดือนะคะ
นี่ดูลูกหมูมีความ
แม่นจิบ่
งั้น
สุขจะตายเธอดูลูกหมูสิ
ไหน
ฮะ
ลูกหมูมีความสุขแต่ดูมันกินนม
โอ้ยปล่อยให้เขา
มันดูมันกินนมนะ มันไป
มันกินนมได้ไงไม่ใช่แม่มัน
พูดอะ หมู
มันไม่ได้กินนม
แม่มันตัวน่ะมันที
ดูมันกระลูกปุ๊บมันตัวอ้วนมากเลยเนาะ
อ้าวเหม็น
เนี่ยเขาเอา
เหม็นขี้หมู
เหม็นขี้หมู
น้ำใส่ให้มัน เขาเก็บทุกวันเลยเนี่ยแต่วันนี้ไม่มีใครใส่เขาก็ปล่อยให้มันอิสระเขามัน
กุ้งนะคะพาชม
ถ่ายหรือยังหมูน่ะ นู่นน่ะหมูกับไก่อยู่ในเล้า
หมูน้อยโอ้ยหมูน้อย
นี่เสร็จให้ ลูกก็เป็นผู้จัดการ
นี่แหละลูกถ่ายป้ายซะก่อนเนี่ย
หนูถ่ายเพราะว่าเผื่อหนูจะมาแต่งงานนะ
คนแล้ว
เผื่อเราจะมีโอกาสได้แต่งงานนะคะทุกคน
ถ่ายป้ายซะก่อนแวดดิ้นน่ะ
เราก็จะมาดูสถานที่นะคะ
อันนี้ดูอันนี้โต๊ะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใครจะมาแต่งงานก็
อันนี้เจ้าบ่าวกับ เจ้าสาว
in the future gonna come
อ๋อดูเค้กเขาสวยมาก
มิดแอนมิส
to marry
เลย
ฮะ
ดูเค้กเขาสวยเนาะคือเขาจัดเทียน
อ๋ออันนี้ของสำรวยเหรอ
ขอชำรวยเขาสวยเนาะ
สำรวย ของสำรวยนะคะเป็นบักขามเปียกนะคะ
ขอชำรวย
คนละกล่อง
โอ้ยดีอ่ะสวยอ่ะเป็นเทียน
ใช่เป็นเทียนสวยเนาะ
ป้าข่อยเฮียแตกแล้วได้ไหมเนี่ย
วันนี้งานแต่ไม่ใหญ่แล้วเนี่ย
นะ
วันนี้มัน
เอาไม่ใหญ่นะนี่โอ้ย เล็กน้อยหน่อยก็ห้ามแต่ห้อง
อันนี้ประมาณ50 คน
โอ้ไม่เยอะ
โอ้นี่บาจะมาอัน
ไม่ถึงหรอกแกคิดว่าประมาณ45 คนงานแต่เล็ก
ไม่เยอะ
อันนี้บาร์
ที่จะ สั่
อ๋อเขาเปลี่ยนนี่ใหม่เลยเขาเปลี่ยน
งดริง
อ๋อเขาเปลี่ยนนี่ใหม่เขาท่ากว่าเมื่อก่อนมันอยู่มุมนะตอนนี้เขามาเปลี่ยนมุมนี้
อืม
แล้วห้องนี้เป็นห้องดิสโก้เดี๋ยวทำ
ว้าว ชอบที่ห้องซิโก้นี่แหละ
ไปเดินไป
ห้องชอบที่ไอห้องที่สโก้นี่แหละ
เพื่อจะมาจัดงานแต่งบุกเลยนะคะจองได้
เออ
แต่งผัวหน่อยผัวหลวงกีกักได้เบิด
คนแรง
อันนี้ห้องดิสโก้เขาก็ ทำความสะอาด
อุ๊ยอันนี้อะไร
ฟลอร์
ไปยืนได้เหรออ๋อ
ได้
มันจะเป็นไฟใช่ไหม
ไม่เป็นไฟก็เป็น
เขาก็ถูบ้านแล้วน่ะ
เอามาเหยียบของคน
My friend say, can you stand there? I say yes.
เขาเต้นทุกวันเลยเนี่ย
เนาะ They dancing my friend.
They got the light on the knee. Oh, that's nice.
แล้วก็เขาก็มีไฟเล่นไฟ
อ่า อ๋อ
พามาดู
ห้องนี้เป็นห้องดิสโก้
พามาดูห้องน้ำ
ห้อง
ดิสโกเทคดิสโกเทคไปดูห้องน้ำ It's clean.
ไหนๆก็ไหนๆเรามาเลย
มา
ห้องน้ำ
Hello,
หรูหรานะคะ
how are you?
โอ้
สวยสวย
เจอห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำดีมาก
ห้องน้ำเข้ามา เข้ามา
ห้องน้ำอันนี้สำหรับ ผู้มีอายุผู้สูงอายุนะ
โอ้ smell very nice
เข้ามา
ไม่เขาทำความสะอาดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรเขา
เขายังไม่ถูอ่ะ
ไม่ยังไม่ถึง สวยนะสวย
อ๋อดูพุงเราดิเนี่ย
Look you something
พวกเราดิคือพวกเราสามคนเนี่ย
นมยกตอน วันนี้เพิ่งเดินมาแต่ชั่วโมงนะไปโมง3 ชั่วโมงมันแดดมันเหลือ Thank you.
รถเรานะคะ
เดี๋ยวเราไปที่สวนผักก่อนใช่ไหม
จะไป
ถือไปให้จังว่าเกี่ยวว่าอยากถือเลย
น่า
ก็เอาไว้ที่บนโต๊ะนี้ก็ได้ไง
ใช่ไหมล่ะเขาจะว่า
เดี๋ยวเราค่อยกลับมา
แก้วน้ำแอปเปิลเรา
บ่แม่นสิดื่มมันเบิด มันสิบ่ได้มึน เดี๋ยวมาลิ้นให้อีกเด้อขวดน้ำทิมไปหาแล้วเลยมันบ่
ฝาก เมียนฝากไว้หัน แล้วค่อยไปเอา ตอนนี้ มาดามแก้วกับพี่กงเต้นจะพาไปดูสวนผักนะคะ
เดี๋ยวไปเก็บค่ะ
เราจะไปขอผักเขากลับบ้านด้วยนะคะถ้าเขาไม่ว่านะคะ วันนี้มาดามแก้วจัดเต็มชุดสวยมากราคา500 ปอนด์ชุดนี้ ต้อนรับกุ้งเต้น เมียฝรั่งยูเคนะ ถ่ายทำโดยชลิตามาแมน
เครื่องอารมณ์
แซ่บนัวครัวหญิงนุช ไปเลือกซื้อสั่งเจ้าของ ไม่ได้ท้ายโดดแล้ว
ค่ะทุกคนวันนี้ แซ่บนัวครัวหญิงนุชพามาเซิร์ฟที่ ฟาร์มแล้วก็เป็นที่สถานที่จัดงาน
แต่ง
แต่ง ของมาดามแก้วนะคะ นี่คือมาดามแก้วค่ะทุกคน
มาดามแก้วนี่มาดามกุ้ง
เป็นมาดามกุ้ง
อันนี้มาดามนุชนะคะเกือบคีบนะ
เอาเหมือนกันเกือบคีบเหมือนกันจ้า
เหมือนกันเลย
เพราะว่าเรา
ตอนแรกเอาส้นสูงมาอยู่
นะอันหันอ่ะ
พอมาถึงโอ๊ะใส่รองเท้าแตะนี่แหละ
เพราะมันอันนี้ใช่ไหมมันเป็นตัวโพ
โอ้แดดอ่อนแล้วเนาะ
อ้าว
อันนี้ก็สถานที่มีแหงนะสำหรับสัตว์
ไม่ใช่
สำหรับสัตว์มากินน้ำตัว
อันนี้มันเป็นสั่ง
มันเป็นน้ำ
ใช่ไงก็เผื่อมีสัตว์มากินน้ำก็มีแหงไง
มันเป็นสั่ง เลี้ยงไก่
อันนั้นไก่
อันนี้บ้านพักคนงานนะเนี่ย
เนอะ
อ่ะ
ดูราม
เขามีบ้านพักคนงานด้วย
พลัม
นี่ไงแม่ย่าฝากขออยู่นะ
ลูกพร้อม อ้าวพัม
เนื้อลูกพลัม
แม่ย่าฝาก
กินได้นะคะหวานมากเลยค่ะ
โอ
ให้พี่แก้ว
หวาน้มากเลยพี่กุ้ง
ลูกใหญ่มาก
แล้วก็หวานมากเลยนะ
ฟ้า
จิ้มสิ
ไหนชิมนี้
อร่อย เอานุ่มๆอ่ะ
ยังเขียว
นี่นะคะทุกคนหมากลูกยังเกาะลูกพร้อมหวานปะ
หวาน
หวานมากดูต้นนี้เดี๋ยวฝาก
เสียบปะ
หวานมาก
ตรงนี้นะ
สุดยอด
จะก็ไปเอาลูกเขียวก็บอกม่วง
ถึงเขียวกับหวาน
ว่า
เดี๋ยวฝากผ่านแม่ย่างอยู่นี่
มันสุกนะเอาไปฝากแกหน่อยนะ
ไม่ก็เก็บไปวันนี้แหละ
เฮ้ย
นะ
เนี่ยลูกเยอะๆฉันขอมั่งเลย
ไม่ได้เอาถุงมาเนาะ
เอาสิ
กับเอาถุงที่รถ
ไปล่าสุด
จ้าพวงนี้ไหม
เพิ่ง ร้านหวานมีแก้วลูกนั้นน่ะ
ก็บอกแล้วไงเดี๋ยวเก็บไว้
เดี๋ยวค่อยเก็บนะ
โอ้เอาเก้าอี้มาไปแต่งห้องง่อยกัน
โอ้ยเช็ดน้ำหวานกันนะเต็มมือ
นี่คือเขามีบน
นี่วะ
จะไปเอาไปเบิ่ง
เดี๋ยวหาตะกร้าก็จะเก็บไป
มันมีทิชชู่บ่ได้เอามา
อันนี้ลองเพาะชำ
เอออันนั้นผักเชือกผักทองตอง
อ๋อนี่ไงผักข้าวทองอ่ะ แก้วผักข้าวทอง
โอ้โหร้อนมากเลยนี่
ที่กาเหล็กเมื่อกี้ว่าเธอจะมาเอา
ผักข้าวทองเก็บไปกินกับลาบก้อยกุ้ง
เอาไป
ผักอะไร
ผักข้าวทอง
อันนี้บอก
ป้าหอมเขา
อันที่มันเป็นกลิ่นเหมือนอันนี้ใช่ไหมกลิ่นเหมือนเลือดอ่ะ
นี่นะคะ ผักข้าวทอง
ผักกาตองเออเกี่ยว
เนี่ยนะคะหอมตากหอมไว้อย่างนี้นะคะทุกคน
ชอบที่บ้านเต็มเลย
ที่บ้านบ้านพี่มีเยอะเหรอ
อันนี้ต้นทุเรียนหรือเปล่านะแก้วต้นทุเรียนไหมน่ะ
ฮะ
ต้นทุเรียนต้นทุเรียนสิมันจะเป็นต้นแบบนี้
ไม่ใช่ต้นอะไรไม่รู้
ต้นเอียงต้นหมกชมพู่
ป๊าด
ป้าไปแค่นี้มันออกมาแต่ไอ้ปลูกหน่อยสิเนี่ย
ก็เนี่ยพี่แก้วเด็กเนี่ยที่ไปทำเนี่ยที่ไปทำต่อเนี่ย
เนี่ยเอาไปปลูกมัน นะ ต้องเยอะแยะเนี่ยเอาไปเอาไป
เนี่ยที่ก็
เอาไปไหน
เอาไปกินกับ
โอ้ยบมา
เนี่ยฉัน
อยู่เฮือนเต็มนึง
เอามากินกับลาบวันศุกร์ได้ กับขนมจีนน่ะแซ่บมากเลย
แต่มันเป็นใบสีแดงๆเนี่ย
เออก็ใบสีแดงๆมันอ่อนอยู่มันเนี่ย
ได้เบิด ได้หมดแหละนี่ให้มันป่งขึ้นมาใหม่เนาะ
ไม่ เนี่ยให้มันโผล่ใหม่นี่แหละฉันชอบ
โอ้ไม่เอาต้นตะไคร้สูใช่แน่
เออต้นตะไคร้ใช่พี่แก้วเอามาจากแม่ไทยนั่นแหละตะไคร้
จะปลูกป่ะพี่แจ๊
ใบชะพูแม่ชะพูอ่ะ
ตะซัว ไม่มีฉันไม่ชอบกินอ่ะ
จะปลูก ฟ้ามันป่งพี่แก้วไม่เขาไม่เอาของเจ้าทิ้งเนาะ
เนี่ยทิ้งพี่แก้ว
เดี๋ยวเอ็นวันศุกร์เอาต้นนั้นมาให้
เนี่ยฉันจะเอาให้เนี่ยเอาเธอเอาไปปลูกต่อ
จ้า
ต้นอีหยังก็
ต้นนี้ ต้นผักหนอก
ผักหนอก
ผักหนอกผักหนอก
เอาที่บอก
เอา
เดี๋ยวมาต้นให้
เดี๋ยวทำลาบ
อันนี้ เอามาให้ต้นแล้วก็
ป้ารีบเก็บรีบออกมันร้อนเลยเนี่ย
แห้งเก็บแห้งออก
มันห้อน ไฟห้อน
แห้งไม่น้ำแห้งออกนี่
นอนเนี่ยเนาะเขาลดให้เจ้าตลอดเลยนะเนี่ย
นะ ถ้าน้ำดีมันจะเยอะกว่านี้อันนี้บรรณะเขาไม่มาตักตัวนี้ออกไงพี่แก้วทีเนี้ยพี่แก้ว
ผักข้าวท้องบานเขานะคะทุกคนมันจะหอมมาก
บ่มากเพราะว่ามันเหม็นข้าวมันเลือด
บางคนมันคาว
เนี่ยเดี๋ยวเธอมันไม่เลือดไม่ใช่เลือดมันเหม็นเข้าเหมือนปลา
มันคนละอันนะ
ไม่ ไม่ชอบ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ที่บ้านเป็น ผักกาด
อันนี้สลัด อันนั้น
ผักคาทอนเราจะทำก้อยกุ้งนะคะ
ดูมะเขือเทศเขาถามมะเขือเทศดูใส่ เดี๋ยวจะเก็บไอ้ลูกพลามใส่ในนี้ด้วย
นี่เราจะมาดู
มันร้อนมากไม่ค่อยอยากจะเข้า
มะเขือเทศ ร้อนเนาะ
ก็เป็นกระบอกตายแล้วแหละ
มาเปิดประตูให้มันไปอยู่
มันร้อนมากเลย
อ๋อมะเขือเทศมัน
ครับ
ป้าใบมันตายตัวนี่
มันไม่ตาย
เอา
ป้าเอา
อ๋อมันเหี่ยวแล้วนี่
อันนี้อร่อยอันนี้เดี๋ยวฝากแม่ย่า
ป้า ด
โอ้
เนาะเนาะฝากมายาเนาะ
หน่อยนะ
ไม่รดน้ำเหรอ
รถมันร้อน
เพราะมันร้อนมันเป็นอย่างนี้แหละพี่
ป้าดหนูเป็นคนถ่าย
ล้อลูกใหญ่เลย
ใหญ่อร่อยมากเลยนะเนี่ย
ป้าดสวยมาก
เหรอ
ได้ละ
หวานเนาะ
สามลูกนี้เยอะแยะ
ลูกนั้นไหมลูกนั้นไหมล่ะใหญ่ๆนั่นน่ะ ป้าด ลูกนั้นเอาไปอวดสิอวดไปย่า
แบ่งให้จากลูกเลยด้วย
เออเนี่ยก็แบ่งพี่กู้ไปด้วยเอาสี่ลูกเยอะแยะ
ไป
อุ้ยตายร้อนร้อนมากอยู่ไม่ไหว <laughs> จะตายก่อน
ป้ามาไป มันร้อน
มันร้อนมันจะเผาเราตายก่อน
ไม่มีลูกเล็กๆเหรอ
ลูกเล็กเก็บรถ
นี่ไง
เดี๋ยวเราจะไปเก็บคนเดียวก็ได้
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
อันนี้เหรอ
เออมันร้อนมากไม่ไหว
มันร้อนเข้าใจเลย
เก็บเข้า
ป้ายังไงโอ้ยร้อนอีหลีวะ นี่นะคะ
ร้อนจริง คือเจ้าตะกร้าชนะได้นะ
จำได้มันไปไหน
นี่เลยจ้า
ยอดบักอื้อ
ยอดบักอื้อเก็บได้เต็มเลยนี่บักอื้อพร้อม มี หลายอันอยู่ในนี่ล่ะ
ไป
แต่มันหาบ่เจอเดี๋ยวค่อยเบิ่งทีหลัง
เลย
อ๋อ
โอเค
โคเจ็ดที่ลูกใหญ่ๆยาวๆอ่ะ
เนาะ
ที่เมื่อกี้ต้มกินอ่ะอร่อย แต่มันหนักอะเนาะ
กินเลย
ปิดหรือยัง
อันนี้เราก็จะไปดูสวน แตงนะคะ
เหรอ
น้องก็ปลูกไม่เยอะแยะเนาะ
อืม เนี่ยลูกมันใหญ่
อ๋อให้ครัวเชิญเนี่ย
โคเจ็ด
ป้าดลูกบักใหญ่นึง
เออลูกมันใหญ่มากเอาไปต้มกินนะกินกับ
ต้องเอาพอดีพอดีเนาะ
มันไปต้มกินกับ แตงกวามันกำลังออกเอง
อ๋อ
ออกเลย
มีไม่เยอะ แบล็คเบอร์รี่ดูแบล็คเบอร์รี่สิทุกคน
มันไม่เยอะ เออ
หนูก็จะมาเล่นน้ำนะคะว้า นี่แต่หน่วยใหญ่ นี่นะคะ
เนี่ย
แบล็คเบอร์รี่ เปียกน้ำ โอ้เย็นสบายโดนนะ
อร่อยมาก ชอบกินอ่ะ
อืม
เอาไปต้มอ่ะ
อืม
เก็บเลย
ได้ใช่ไหม
เนี่ยเอาไปต้มกับอร่อยมากเลยเนี่ย
เอาไปแกงหน่อไม้เนาะ
เนี่ยเอาไปต้ม ต้มต้มเหมือนที่แก้วรั่วเมื่อกี้อ่ะ
บานเนาะ
เอออร่อยมากหนังกรอบๆดี เออนั่นแหละเอาเออนั่นแหละเอาอย่างนั้นเลย
ทุกคนดู
อร่อยมากเลยเนาะ
จ้า
ไปต้ม
อันนี้อร่อย
เนี่ย
ครับนายบอกไงของแม่ย่าตายหมดแล้ว
เนอะเอาไปฝากแม่ย่าไปได้
ก็จะ ปลูกสองต้น
เยอะหรือยัง
ตายเขาไม่เก็บกันหรอเนี่ยปล่อยให้มัน
เขาเก็ บเอาไว้อย่างนั้นนะเขาเก็บ
เขาเก็บแต่มันเก็บไม่ทันใช่ไหม
เขาเก็บ แค่2 วันแล้วเนี่ย
คือแต่แม่บอกไงนะ
ดู ก็สีให้ครบสีนะผ่าจะที่สีเหลือสีอะไรทุกสีมันจะได้ไหม
เนาะ คุณน่ะ
มัน healthy
นี่เหมือนแตงกวาไทยเลยแตงไทยเลยนะ
ดูสิเนี่ยเอาไปต้มกับอร่อยมากเลยนะ
ใช่เราจะทำนึ่งปลา
อืม
นึ่งด้วย
วันศุกร์เหรอ
ใช่
เนี่ยดูสิเนี่ยโอ้ดู อันนี้ใหญ่มาก
โอ้สวย
เหมือนอะไรนะ
สวย เหมือนฮัมม่า <laughs> พอไปเจอจีบเดียวนะคะทุกคน
ดูสิเนี่ยเด้อ โอ้
เดี๋ยว
ดู
ไปหามังว่างกัน
ดูสิ
สีดำก็มีดำขนหล่นเลยนะคะทุกคน ทำขนหล่นป้าด
ได้แล้วมั้ง
ใช่
สามคนเธอเนี่ยคิดดู
คุณล่ะ
เยอะแยะละ
เดี๋ยวรอยายกุ้งกัน ไปเล่นน้ำเย็นเย็น
ร้อนมาก
หันมา
ร้อน
ปลูกแค่นี้ก็เหลือเฟือเนาะเพราะว่าเวลามันออกมันออกเยอะเยอะ
มันออกเยอะ มันโตเร็วด้วยมันโตตามวันอะ
ใส่
มาพี่น้องก่อนที่จะลาจากกันนะคะขอบคุณพี่แก้วนะคะ
ไม่ อันนี้ออกไป
จ้า
ข้าวอร่อยอร่อยพี่กุ้งเต้นนะคะ
จ้าเราจะกินกัน เราจะกินกันคนละ
เธอใส่แก้วไวน์ในนี้แล้วก็จั่วใส่แล้ว
มา คนละตัวมาสุดท้าย
เออเราเฮาบ่เฮ็ดอีหยังก็อีหยังก็เขาเอิ้นอีหยังที่มันอยู่ในแก้วน่ะ
มึกนะปลาหมึกกันวะ
เขาเอ็ดกุ้ง
มา
กุ้งเต้ง
ไม่ใช่กุ้งอะไรนะ
กุ้งยัง
กุ้งอะไร
กุ้งอะไรเขาใส่แก้วเขาก็ทำเหมือน
เออกุ้งแก้ว
เสร็จเลย พ่อแม่น
กุ้งแก้วอะไรนะค็อกเทล
กุ้งหามเนี่ยเขาเฮ็ดอันแบบน้ำจิ้มนะ
ค็อกเทลไงก็ค็อกเทลไงค็อกเทลไง
เอาสร้างมันเอา1 2 3พี่กุ้งจัด
มันเป็นค็อกเทล
เอายัง
ไป เอาแล้ว
แก้ว
เดี๋ยว
เอาซ้นกันมาซ้น
เดี๋ยวก่อน โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
ชนกุ้งดูเล็บสิ
แต่ละคน
เอาบักพริกใส่
เอาใส่แล้ว
เล็บสีแดงเล็บสีเขียว
ไอ้ ตัวนึงต้องเป็นของหญิงนุชได้หันเนาะ
ใช่ยิงยุดยิงนุชอะไรเ
เออ
หันละไป
ธอใส่พริกพี่ใส่พริกอย่างนั้นเลยเหรอ
เพชร
เออ
หนูใส่กระเทียมเยอะมากเลยเนาะ
ได้หัน
เอา
เอา1 2 3
เสร็จแล้วก็ไปจูบผัว
ชีส เออเอามันเลย
ป้าแซ่บปะ แซ่บปะกะละยะ
อืม
ตัวนี้ก็ไม่อยากกินได้เลย
อือหือ
ไม่ต้องกินมันมา
สุดยอดแซ่บ
ต้องกินมันมา
อืม
อืมงั้น
เอาที่กองไว้
ขอเธอ
พี่น้องข่อยต้องกินว่าสันพี่กุ้งว่า ต้องกินว่าสัน กินก็กินนะคะ มา
ใส่กระเทียมใส่กระเทียมกระเทียมสดๆ
สิบ่ได้เสียเปรียบ บัวมันขมนะ
จวดจาด แซ่บครับ กระเทียมอันใหญ่ๆไปจูบปากผัวด้วยบัด <laughs> เหม็นมาสั่น
อันนี้ผัว
บ่มีผัว มีแต่เมียเลยเอ่ย
สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนขอลาไปก่อน
แซ่บนัวครัวหญิงนุช
บ๊ายบายนะคะ
อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์